ใส่ชุดนี้สวยอ่ะลูก อาบน้ำแล้วมีเด็กอาบน้ำแล้ว มีมีค่ะ มียำยำบัตรหน้างานมี อาบน้ำแล้วเนี่ยลูกเนี่ยตาเอ๋แม่อยู่นี่ค่ะ โอ้โหอาบน้ำแล้วล่ะคะ อาชาวน้อยของแม่โอ้โห โอ้กำลัง กำลังใจของแม่ กำลังใจของแม่ กินนมนะลูกเนี่ยหิวนมไหม โอ้ย ไอยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเออ ไอยิ้มหวานให้แม่หน่อยไอยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยี่หวา โอ้โห โอ้โหดูแจ้มดู ไอ้ลูกสาวใครวะ ลูกสาวแม่เนี่ย โอ้โห โอ้ใส่ชุดนี้สวยอ่ะลูก อาบน้ำแล้วมีเด็กอาบน้ำแล้ว มีมีค่ะ มียำยำบัตรหน้างานมี อาบน้ำแล้วเนี่ยลูกเนี่ยตาเอ๋แม่อยู่นี่ค่ะ โอ้โหอาบน้ำแล้วล่ะคะ อาชาวน้อยของแม่โอ้โห โอ้กำลัง กำลังใจของแม่ กำลังใจของแม่ กินนมนะลูกเนี่ยหิวนมไหม โอ้ย ไอยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเออ ไอยิ้มหวานให้แม่หน่อยไอยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยี่หวา โอ้โห โอ้โหดูแจ้มดู ไอ้ลูกสาวใครวะ ลูกสาวแม่เนี่ย โอ้โห โอ้ใส่ชุดนี้สวยอ่ะลูก อาบน้ำแล้วมีเด็กอาบน้ำแล้ว มีมีค่ะ มียำยำบัตรหน้างานมี อาบน้ำแล้วเนี่ยลูกเนี่ยตาเอ๋แม่อยู่นี่ค่ะ โอ้โหอาบน้ำแล้วล่ะคะ อาชาวน้อยของแม่โอ้โห โอ้กำลัง กำลังใจของแม่ กำลังใจของแม่ กินนมนะลูกเนี่ยหิวนมไหม โอ้ย อะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเออ อะยิ้มหวานให้แม่หน่อยอะยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยี่หวา โอ้โห โอ้โหดูแจ้มดู ไอ้ลูกสาวใครวะ ลูกสาวแม่เนี่ย โอ้โห